พ่อขอเงินสักพันหนึ่งสิลูก
หืม อยากได้น้องใช่ไหมเอาไปเลย เฮ้ย นี่ที่แกค้างไว้ยังไม่ได้จ่ายวะ เออเออคือ
หยุดเฮ้ยโอ้ย
งานเร่งด่วนเหรอคะพี่ทอม
ใช่ พี่ต้องทำโครงการประมูลของบริษัทอะ
ทอมลูกพ่อขอเงินสักพันหนึ่งสิ
ฮะอะไรนะ โหพ่อ นี่เงินเดือนผมให้พ่อใช้แล้วนะ ค่าน้ำค่าไฟผมก็จ่ายให้ แล้วพ่อจะขอเงินเพิ่มอีกทำไม
โอ้ยพ่อมีความจำเป็นน่ะนะนะขอพ่อสักพันหนึ่งนะ
อัน วันนี้พี่กลับบ้านดึกนะไม่ต้องรอ
ค่ะ
เฮ้ย วันนี้ แขกน้อยจังเลย มานั่งกับพี่สักแป๊บได้ไหมคะ
อืมพี่ทำงานอะไรเหรอคะ
<laughs> Project Manager ทำโครงการประมูลก่อสร้างพวกที่ดินอาคารสูง หรือแม้แต่สนามบิน
หุยอย่างนี้ พี่ก็รวยอะสิคะ
มานั่งกับพี่สักแป๊บได้ไหมคะ
หุย ไม่ได้หรอกค่ะเดี๋ยวผู้จัดการมาเห็นน่ะเขาจะหักเงินหนูเอาเดี๋ยวเขาจะหาว่าหนูอ่ะ อู้งานนะคะ
หักก็ให้เขาหักไปสิ ถ้าหนูมานั่งกับพี่อ่ะ พี่ให้เลยหมื่นหนึ่ง
เกรงใจมากเลยอะค่ะแต่ถ้าเกิดว่าพี่ต้องการแบบนั้น ก็ได้ค่ะ
กาแฟค่ะพี่ทอม
วันนี้มันมีแต่เสียกับเสียเว้ย
ทอมลูกเอ้ยโอ้ย พ่อขอเงินสักพันหนึ่งสิลูก
โหยพ่อ ค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะ ไถเงินนี้ผมแทบทุกวันเลยเนี่ยวันละพันสองพัน ผมไม่ได้ผลิตเงินเองนะพ่อ
พี่ พ่อคงจำเป็นน่ะให้แกไปเถอะ ส่วนพี่อ่ะ พนันน่ะก็ไม่ต้องเล่นเยอะหรอก เอาเงินให้พ่อดีกว่า
หืม อยากได้น้องใช่ไหมเอาไปเลย น่าเบื่อจริงๆมีแต่เมียกับพ่อที่คอยเกาะดูเรื่องอะไรแบบนี้เนี่ยฮู้ เฮ้ย
พ่อ ไม่เป็นไรนะคะ
เฮ้ย เสร็จสักทีตัวเลขงานประมูล
กาแฟค่ะพี่ทอม
ขอบคุณนะ
ทอมพ่อขอเงินสักห้าร้อยสิ
โถ่ย อะไรกันนักหนาวะ งานผมก็ยุ่ง ผมก็เคลียร์งานตัวเลขทั้งคืนเนี่ย ตื่นมาพ่อก็มาถ่ายเงินผมอีกนี่นะ
อ่ะพี่ทอมไม่กินข้าวเช้าเหรอคะ
เบื่อรำคาญ อยู่ต่อไปพ่อถ่ายเงินพี่อีกอะไปดีกว่า เฮ้ย
เอ่อพี่ทอมคะเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะทำไมหน้าบูดขนาดนั้นเลยล่ะคะ
เบื่อเบื่อ เบื่อคนที่บ้าน พ่อถ่ายเงินพี่ทุกวันเลยอะ หนีมาอยู่กับมิ้นดีกว่า
พี่ทอม คือ มิ้นอยากได้ ไอโฟน สิบห้าที่เพิ่งออกใหม่นะคะพอดีว่าเพื่อนมิ้นน่ะมีกันหมดแล้วแต่ว่ามิ้นยังไม่มีเลยค่ะ
พี่เพิ่งซื้อชาแนลไปให้มิ้นเองนะ ช่วงนี้พี่ก็ไม่ค่อยมีด้วย พ่อถ่ายเงินทุกวันเลยอะ
งั้น ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว มิ้นไปขอเสียคนอื่นก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่านะ เดี๋ยวพี่โอนให้
ขอบคุณนะคะพี่ทอมเนี่ยน่ารักที่สุดเลยค่ะ <laughs> อุ๊ย นี่อะไรอะคะ อะอะไรอะพี่ห่วงด้วยเหรอ
นี่ตัวเลขงานประมูลของบริษัท พรุ่งนี้พี่ต้องไปยื่น ถ้าตัวเลขหลุดไปอ่ะ คู่แข่งต้องได้งานไปแน่ๆ
จริงเหรอคะพี่ทอม
อืม
พี่ทอมเมื่อยไหมคะ เดี๋ยวมิ้นนวดให้นะคะ
นี่อันจะไปไหนเนี่ย
ฉันรู้เรื่องเด็กผู้หญิงคนนั้นแล้วนะ เพื่อนฉันถ่ายรูปมาให้ดู ฉันไม่นึกเลยนะว่าพี่จะจริงจังถึงขั้นไปนอนกับมันอย่างนั้นอะ ฉันคงอยู่ไม่ได้แล้ว
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ให้อันไปไหน
อ่านอ่านอ่านอย่าทิ้งทอมไปตอนนี้นะลูกพ่อขอร้อง นะ
พ่อคะ หนูคงอยู่ต่อไม่ได้แล้วค่ะ หนูขอตัวนะคะ
ไม่อันจะไปไหนเอ้ยอันอันอัน อัน
เฮ้ยทอม ตัวเลขมันหลุดไปได้ไงอ่ะ ตอนเนี้ยคู่แข่งเราได้งานไปแล้วด้วย มันราคามันต่ำกว่าเราไปแค่พันเดียวเองอ่ะ คุณต้องรับผิดชอบนะ บริษัทจะแจ้งความจับคุณ ข้อหาโกงบริษัท
โหย
มีเรื่องอะไรทอมฮะมีเรื่องอะไร
ตัวเลขโครงการประมูลรั่วไหลนะสิพ่อเป็นไปได้ไงวะเนี่ย ต้องเป็นฝีมือมินแน่ๆเลย เฮ้ย
เฮ้ย นี่ที่แกค้างไว้เนี่ยเมื่อไหร่จะจ่ายวะ
เออเออคือ
หน้าอย่างนี้เนี่ยไม่มีจ่ายใช่ไหม ได้ได้
โอ้ยพ่อหนุ่มหยุดพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มหยุดโอ้ยโอ้ยพอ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 แล้วโอ้ยพอพอพอเถอะพ่อหนุ่มพอเถอะโอ้ยโอ้ยลูกโอ้ยพ่อหนุ่ม
พรุ่งนี้นะเว้ย ถ้าพรุ่งนี้มึงไม่มีเงินแล้วก็
พ่อพ่อ
ตายแน่
โอ้ยทอมเป็นไรไหมลูกฮะ แล้วพวกนั้นมันเป็นใครลูกโอ้ยโอ้ย
พ่อ ผมไม่เหลืออะไรสักอย่างแล้วพ่อ ผมโดน ผู้หญิงหลอก อันคนที่ผมรักที่สุดเขาก็ทิ้งผมไป แถมยังโดนบริษัทฟ้องอีกอะ ผมไปติดหนี้พนันหลายแสนบาทเลยพ่อ บ้านที่เรา อยากจะอยู่เนี่ย ผมก็ไม่ได้อยากขาย และสุดท้ายมันต้องขายพ่อ
ทอม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะลูกนะ
ผมโมแต่หลงผิด ทำในสิ่งที่ชั่วร้าย จนทำให้ครอบครัวเราพังเนี่ยพ่อ
ไม่พังไม่พังครอบครัวเราไม่มีวันพัง เชื่อพ่อเชื่อพ่อ
ผม ไม่เหลืออะไรแล้ว
เหลือสิทอมมันต้องเหลือ รอพ่อแป๊บหนึ่งนะ รอพ่อแป๊บหนึ่ง ทุกอย่างมันมีหนทางออกทอมรอแป๊บหนึ่ง อ้าว รับไว้
อะไรอะพ่อ
ก็เงินของลูกไง ที่พ่อขอเงินลูกทุกๆวัน เพราะพ่อรู้ว่ามันต้องมีวันนี้ พ่อตั้งใจเก็บเงินนี้ ไว้ให้ลูก อย่างน้อยวันที่ลูกล้ม มันก็ยังมีเงินส่วนนี้ ไว้ให้ลูกได้ใช้ และลูกก็จะเจ็บตัวน้อยลง ตอนนี้มีอยู่ห้าแสน มันพอจะช่วยลูกได้บ้าง พ่อทำทุกอย่างเพื่อลูกนะ
ขอบคุณนะครับพ่อ ผมสัญญาว่าผมจะตัดขาดกับสิ่งที่นี้ที่มันไม่ดีออกไปครับ ผมจะไม่กลับไปหามันอีกครับ
โอ้
ก่อนพ่อ
โอ้ยลูกชายเอ้ยโอ้ยมันผ่านไปแล้วลูกมันผ่านไปแล้วนะ
แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่คุณค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ
ก็เงินของลูกไง ที่พ่อขอเงินลูกทุกๆวัน
ได้รักโดยไม่ต้อง
เพราะพ่อรู้ว่ามันต้องมีวันนี้
ขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร